โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูเรื่องลิมิตของฟังก์ชันนะคะ เมื่อ f(x) เข้าใกล้ 5 กันบ้างนะคะ จากเมื่อกี้เราหา f(x) x เข้าใกล้ 4 ใช่ไหมคะ เราเมื่อ x เข้าใกล้ 4 เราพิจารณาว่าเข้าใกล้ 4 ทางซ้าย และเข้าใกล้ 4 ทางขวานะคะ สาเหตุที่เราพิจารณาว่าเข้าใกล้ทางซ้ายและทางขวานะคะ เพราะมันมีเงื่อนไขเป็นฟังก์ชัน f(x) เนี่ยมี 2 เงื่อนไขอยู่โอเคนะคะ ดังนั้นในกรณีนี้เราลองมาดูว่าถ้าลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 5 ทางขวาโอเคนะคะ ถ้าในลักษณะของพิจารณาที่เส้นจำนวนเห็นไหมคะ ถ้าการเข้าใกล้ 5 ทางซ้ายหนูดูก่อนค่ะ การพิจารณาเข้าใกล้ 5 ทางซ้าย หมายถึงว่าค่าที่อยู่ทางซ้ายมือของ 5 นะคะ มันเป็นยังไงกว่า 4 หนูต้องพิจารณาด้วยนะคะ เอาเข้าใกล้ 5 มากที่สุดเห็นไหมคะ ตรงนี้ค่ะ ค่าของมัน จะมากกว่า 4 หรือน้อยกว่า 4 คะ สมมุติว่า ตรงนี้ค่ะ เข้าใกล้ทางซ้าย สมมติว่าของครู 4 อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะแต่ถ้าเราเข้าใกล้ 4 อย่างเดียวก็ยังไม่ใช่ 5 ดังนั้นเราเข้าใกล้ไปอีกค่ะ ก็เป็น 4.5 แบบนี้ค่ะ เข้าใกล้ไปอีกค่ะ ก็เป็น 4.75 แบบนี้ค่ะ เข้าใกล้ไปอีก ค่าตรงนี้ค่ะ ค่าที่เข้าใกล้ 5 ทางซ้าย มันจะเป็นใช้ฟังก์ชันที่ 1 หรือใช้ฟังก์ชันที่ 2 ลูก ถ้าฟังก์ชันที่ 1 คือมากกว่า 4 ถ้าฟังก์ชันที่ 2 คือน้อยกว่า 4 เห็นไหมคะ มันก็เข้าใกล้ 5 ที่สุด มันก็ยังเป็นยังไงกว่า 4 อยู่ดีลูก ตรงนี้อาจจะเป็น 4.99 เห็นไหมคะ มันก็ยังมากกว่า 4 อยู่ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็ใช้เงื่อนไข x มากกว่า 4 เห็นนะคะ ต่อไปพอเข้าใกล้ 5 ทาง ขวาบ้าง เห็นนะคะ หนูลองดูเข้าใกล้ 5 ทางขวา ซึ่งค่าของที่อยู่ ขวามือของ 5 เนี่ยค่ะ มันเป็นยังไงกว่า 4 อยู่แล้วลูก 5 แล้วก็จะไป 6 7 ใช่ไหมคะ ซึ่งค่าเราจะเห็นได้ชัดอยู่แล้วว่า ค่ามันก็มากกว่า 4 ถูกไหมคะ ถ้าค่าของมันมากกว่า 4 เราก็ใช้เงื่อนไข 1 ถูกไหมคะ ซึ่งเมื่อเราพิจารณาแล้วทั้งทางซ้ายและทางขวาเราใช้เงื่อนไขเดียว เห็นไหมคะ คือใช้เงื่อนไขที่1 เห็นนะคะ ดังนั้นในกรณีนี้เราก็สามารถหารวมได้เลย เห็นนะคะ หารวมได้เลยว่าลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 5 ทางซ้ายจะเท่ากับลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 5 ทางขวา เห็นไหมคะ เพราะมันใช้ฟังก์ชันตัวเดียวกัน เห็นนะคะ เพราะมันมีเงื่อนไขว่า x มันมากกว่า 4 อยู่แล้ว เห็นนะคะ พอ x มากกว่า 4 เราก็ใช้ฟังก์ชันของรากที่ 2 ของ x ลบ 4 เห็นนะคะ ที่เหลือนักเรียนก็เอา 5 ไปแทนที่ x ได้เลย เห็นนะคะ ดังนั้นรากที่ 2 5ลบ4ก็เป็น 1 ถูกไหมคะ ดังนั้นรากที่ 2 ของ 1 ก็กลายเป็น 1 เห็นนะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบเป็นลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 5 ก็จะมีค่าเป็น 1 เห็นนะคะ ทีนี้นักเรียนลองดูนะ ระหว่างการที่ลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 4 กับเข้าใกล้ 5 นั้นต่างกัน เห็นไหมคะ การที่เราหาเข้าใกล้ 4 เราหาทางซ้ายและเราหาทางขวา ซึ่งฟังก์ชันตัวเนี้ยจะได้ทั้ง2ฟังก์ชันเลย เห็นไหมคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเข้าใกล้ 5 แบบนี้ค่ะ มันเลย4มาแล้วถูกไหมคะ มันเลย4มาถึงแม้ว่าจะเข้าใกล้5ทางซ้ายก็ได้แต่ว่ามันก็เลย4มาทางขวามันก็เลย4มาอยู่ดีแสดงว่าดังนั้นค่าที่เราหาลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้5ทั้งซ้ายและขวานะคะมันก็คือจะมีค่าที่มากกว่า4เสมอ โอเคนะคะสำหรับตัวอย่างนี้ก็แค่นี้นะคะแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะพอนักเรียนดูคลิปแล้วนักเรียนทำแบบฝึกหัดได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ